ยานนะปั่นจักรยานปั่นจักรยานทีอย่างเงี้ยไม่ยิ้มปั่นจักรยานอันหนึ่งชอบชอบปั่นจักรยานปั่นจักรยานแล้วความอ้วนครับน้ำหนักเกินปั่นจักรยานปั่นจักรยานอันหนึ่งชอบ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  ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
กินทำอะไร
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
กินทำอะไรครับ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
กินลดน้ำหนักเหรอลูก
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
กินลดน้ำหนักเหรอครับ
ปั่นจักรยาน
ลดน้ำหนักอะ ปั่นไปปั่นมาขี้แตกทำไง
ปั่นจักรยานก่อน
กิน
อะไรนะ ปั่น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 จักรยานปั่นจักรยานดึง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 อ้าว ทำไมพี่ข้าวทำงั้นวะ
พี่เดินร้องค่ะ
มาจับช้างอุ้ยเหนื่อย
ไอ้จุ้ย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอะลูก
เหนื่อยแล้ว
อะจุ้ยโอ้ย
เหนื่อยแล้วล่ะ
ยา
เหนื่อยแล้วล่ะ
จ้าเอ๋
นี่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 
จ้าเอ๋ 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 จ้าเอ๋
เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ เล่นช้างตลอด
ไม่ให้ ไม่ให้
มันจะลุกแล้วลองดูจะลุกขึ้นเองได้ไหม
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ไหนลุกเองดิ ไม่ต้องให้ใครช่วย
ลุกไม่ได้เราติดที่นอน
เอามือมาพ่อช่วย มือมาขอมืออันหนึ่ง ขอมือขอมืออ่ะขึ้นมา เออ กินที่นอนเหมือนเดิม
ปีนขึ้นมาแล้ว
ลุกเองได้ไม่ต้องให้ป้าช่วยหรอก
กินปีนขึ้นมาแล้ว
เนี่ยสนใจตุ๊กตาอีกโอ้
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
โอ้โหอ้วน
คิน พาคิน ภาคิน
เฮ้ย
อะตัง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 
อ่ะหันมากอดตรงนี้ดิ
ได้เอ๋ ไม่เอาแล้วจะให้อุ้มอย่างเดียวเลยคิน